ลักษณะและวิถีการแผ่ซ่าน แห่งพระรัศมีหกประการ จากพระวรกายของพระพุทธเจ้า โดยพระรัศมีทั้งหกประการนี้ มีความสวยงาม น่าทัศนาเป็นอย่างยิ่ง ลีลาที่แผ่ซ่านออกจากพระวรกาย ถ้าใครได้เห็นแล้ว ไม่อยากละสายตา แม้เพียงวินาทีเดียว ยิ่งเห็น ยิ่งปิติ ยิ่งเห็น ยิ่งปราโมทย์ ยิ่งอัศจรรย์ใจ สีที่แผ่ซ่านออกจากพระวรกาย ทางพระเกศา และพระโลมา คือผมและขนตามร่างกาย จะมีสีเขียว เหมือนดอกอัญชัน ดอกบัวเขียว ดอกผักตบ แววหางนกยูง และปีกแมลงภู่ สีที่แผ่ออกจากพระวรกาย ทางพระปิสดาง หรือหลัง จะมีสีเหลืองเหมือนดอกกันนิกา และทองชมพูนุช ซึ่งเมื่อออกแล้ว สามารถแผ่ไปได้ทั่วทิศ สีที่แผ่ออกจากพระวรกาย ทางพระมังสะ และพระโลหิต จะมีสีแดงเหมือนน้ำคลั่ง หิงคุ ดอกชบา และทับทิม สีที่แผ่ออกจากพระวรกาย ทางพระเนตรขาว และพระทน จะมีสีขาวเหมือนดอกพุธ และสัง สีที่แผ่ออกจากพระวรกาย ทางข้อพระหัตถ์ และณขพระบาท คือข้อมือและเล็บเท้า จะมีสีแสด เหมือนดอกอังกาบ ดอกชบาเทศ ดอกเทียนไทย และดอกทองฟ้า ซึ่งออกแสงเหมือนทองแดงที่ขัดอย่างดี สีที่แผ่ซ่านออกจากพระวรกาย ทางพระอุณาโลม คือขนกลางหน้าผาก ระหว่างคิ้วทั้งสอง จะมีสีประภัสสร คล้ายดาวประกายพลึก และแก้วผลึก พระรัศมีที่แผ่ออกมาก่อน คือสีเขียว ตามด้วยสีเหลือง สีแดง สีขาว สีแสด และสีเลื่อมพลาย ประภัสสรเป็นลำดับ ในอิริยาบถหลากหลายลีลา และท่าทางที่แตกต่างกันไป บางกลุ่มส่ายไปส่ายมา บางกลุ่มขึ้นบนลงล่าง ลงล่างแล้วขึ้นบน มองแล้วละลานตา บางกลุ่มเบาบาง บางกลุ่มหนาแน่น สอดประสานกันไปมา บางกลุ่มพุ่งไปข้างหน้า บางกลุ่มพุ่งไปข้างหลัง บางกลุ่มหยุดนิ่งสงบอยู่กับที่ บางกลุ่มพุ่งขึ้นข้างบน บางกลุ่มดิ่งลงข้างล่าง เป็นต้น ใครเห็นแล้วก็ให้เกิดอัศจรรย์ใจ แต่พระรัศมีดังกล่าว ใช่ว่าจะได้เห็นกันทุกคน ผู้ที่จะมีโอกาสได้เห็น ต้องเป็นบุคคลที่มีบุญมีวาสนามาพอสมควร และต้องเป็นผู้ที่พระพุทธองค์ ทรงปรารถนาจะทำให้เกิดขึ้น ปรากฏแก่เขาผู้นั้นจริงๆ คือบุคคลที่ต้องการเทศนาโปรด และพระฉัพพรรณรังสีเหล่านั้น เกิดขึ้นได้อย่างไร พระรัศมีที่เกิดจากพระวรกาย ของพระพุทธเจ้า มีความพิเศษแตกต่างจากรัศมีของเหล่าเทวดา และพรหมมาก รัศมีของเทวดาและพรหม มิอาจเทียบพระรัศมีของพระพุทธเจ้าได้ ในทุกมิติ ทั้งความสวยงาม และรูปแบบของการแผ่รัศมี ออกจากร่างกาย รัศมีของเทวดา และพรหม แม้สว่างไสว แต่ก็ไม่สว่างเท่าพระฉัพพรรณรังสีของพระพุทธเจ้า ซึ่งไม่มีขีดจำกัด สามารถส่องสว่างไปทั่วทั้งจักรวาล ในขณะเดียวกัน หากทรงประสงค์ให้ปรากฏในวงจำกัด ก็สามารถทำได้ อานุภาพที่ก่อให้เกิดเป็นรัศมีสีแสงต่างๆ ของพระพุทธเจ้ามีดังนี้ สีเขียว เกิดขึ้นด้วยอานุภาพแห่งทาน กล่าวคือ พระพุทธเจ้า เมื่อครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นพระเจ้าสีพี ทรงควักพระเนตรออกให้เป็นทาน แก่พระอินทร์ ซึ่งจำแลงเป็นพราหมณ์มาขอ สีเหลือง เกิดขึ้นด้วยอานุภาพจากการที่ได้เฉือนเนื้อ ของพระองค์ให้กับพระอินทร์ ซึ่งจำแลงเป็นช่างทอง ตีแผ่แผ่นทองติดปิดพระพุทธรูป เมื่อครั้งเป็นวิริยะบัณฑิต สีแดงเกิดขึ้นด้วยอานุภาพจากการเอามีดผ่าอก ยกหัวใจให้ปรุงเป็นยา แก่มารดาของตน ซึ่งถูกงูกัดตายแล้ว ให้ฟื้นขึ้นมา เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นชีวมานพ และปทุมกุมาร สีขาวเกิดขึ้นด้วยอานุภาพ จากการพระราชทานช้างเผือก ปัจจัยนาเคน แก่เมืองกาลิงคะ เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร สีแสด เกิดขึ้นด้วยอานุภาพ จากการเชือดเนื้อให้เป็นทาน แก่ยักษ์กินเป็นอาหาร เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นวิทยาธร และพระรัศมีสีประภัสสร เกิดขึ้นด้วยอานุภาพจากการสละร่างกาย โดยทอดกายลงไปในไฟ ที่พระอินทร์ก่อขึ้น เพื่อให้เนื้อเป็นทานแก่พราหมณ์คนหนึ่ง เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นกระต่าย ชื่อสสะบัณฑิต พระรัศมีสีแสงต่างๆ ที่ออกจากพระวรกาย ของพระพุทธเจ้านั้น แม้จะส่องสว่างไปทั่วทุกทิศ แต่แสงสว่างเหล่านั้น กลับให้ความรู้สึกที่สงบร่มเย็น อย่างน่าประหลาด และแม้ว่าแสงเหล่านั้น จะสว่างไสวเจิดจ้าเพียงใด ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกระคายตาเลยแม้แต่น้อย ในอมตะรสธารา อรรถกถาอนาคตวงศ์ และสมันตภัทกา อรรถกถาอนาคตวงศ์ รจนาโดยพระอุปัตติสเถระ พระอรรถกถาจารย์ แห่งลังกาทวีป ได้อรรถาธิบายว่า พระปัจฉิมศรีศากยมุนีโคดม ผู้ทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ปัจจุบัน เมื่อจะทรงแสดงความถึงพร้อม แห่งพระรัศมีโอภาส ของพระศรีอริยเมตไตร สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น จึงทรงมีพุทธดำรัสว่า พระรัศมีโอภาส แผ่ออกจากพระวรกาย ของพระเมตไตรพุทธเจ้า ไปได้ไกลยี่สิบห้าโยชน์ ตลอดกาลเพียงใด พระชินพุทธเจ้า เมตไตรพระองค์นั้น ทรงงดงามประดุจสายฟ้า และประดุจต้นเทียน ตลอดกาลเพียงนั้น พระเมตไตรพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงเป็นเช่นดั่งรัตนะอันมีค่ามาก ทรงความรุ่งเรือง ประหนึ่งพระอาทิตย์ พระรัศมีโอภาส อันเนื่องด้วยพุทธลักษณะ และอนุพยัญชนะ ก็ปรากฏตลอดในกาลทุกเมื่อ พระรัศมีโอภาส อันมีประการต่างๆนับได้หลายแสน ย่อมแผ่ซ่านออกไปทั่วทุกทิศ อรรถกถาอธิบายว่า ก็รังสีมณฑล อันเป็นกลุ่มก้อน กล่าวคือ ประภารัศมีวาหนึ่ง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น จักตั้งอยู่และแผ่ซ่านไปไกล ยี่สิบห้าโยชน์ อันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ทรงรุ่งโรจน์ ประดุจสายฟ้าแลบไปบนท้องฟ้า และประดุจต้นเทียนใหญ่ลุกโชน เกลื่อนกล่นไปด้วยแสงลุกโชนแสนแสง ประดุจดังรัตนะอันมีค่า รุ่งเรืองด้วยแสงสมุทัย สูงแปดสิบศอก และประดุจดังพระอาทิตย์ อันมีรัศมีตั้งพัน ครั้งนั้น พระมหาปุริสลักษณะ สามสิบสองประการ ตั้งมั่นอยู่ในพระวรกายทั้งสิ้น ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น เป็นที่ประชุมแห่งสิริแห่งพระจันทร์สามสิบสองดวง ตั้งอยู่ตามลำดับแห่งพระอาทิตย์สามสิบสองดวง พระจักรพรรดิสามสิบสององค์ ท้าวจาตุมหาราชสามสิบสององค์ ท้าวสักกะสามสิบสององค์ ท้าวสุยามะสามสิบสององค์ ท้าวสันดุสิตสามสิบสององค์ ท้าวสุนิมมิตสามสิบสององค์ ท้าวมหาพรหมสามสิบสององค์ เป็นต้น พระวรกายแห่งพระเมตไตรพุทธเจ้า พระองค์นั้น จักรุ่งเรืองด้วยพระมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการเหล่านั้น จักงดงามอย่างยิ่ง คลุวนาดุจอากาศ อันรุ่งเรืองด้วยหมู่ดาว ที่ลอยเด่นขึ้นแล้ว คลุวนาดุจสระใหญ่ อันมีพื้นที่เต็มไปด้วยดอกไม้บานสะพรั่ง และคลุวนาดุจบ่อแก้ว อันมีพื้นถูกส่องสว่างซ่านไปด้วยรัศมี คือแสงแห่งแก้วมณีต่างๆ พระวรกายแห่งพระเมตไตรพุทธเจ้าพระองค์นั้น ถูกตามยินดียิ่งด้วยอนุพยัญชนะ แปดสิบประการ จักสมดังแผ่นดินทอง อันถูกห้อมล้อมและยึดด้วยลูกศร ของพระอินทร์ คือวิชุลดา ที่หวั่นไหวเหตุตาม ย้อมตามด้วยสัญญา อันหนึ่ง พระฉัพพรรณพุทธรังสี อันเป็นกลุ่มก้อน อันเป็นที่สัญจรออกจากพุทธวรกาย จักมีประมาณเท่าลำต้นตาลคู่ คู่แห่งมาลัยประดับหัวและล้อรถเป็นต้น แผ่ซ่านออกไปแล้วม้วนกลับ เป็นอันเดียวกันในหมื่นจักรวาล ครุวนาดุจนิลมณีรสธารา ที่ไหลออกจากหม้อแก้วมณีอินทนิล ครุวนาดุจรสธาราแห่งข้างสุกเข้ม อันไหลออกจากหม้อแก้วประพาน ครุวนาดุจขีรธารา อันไหลออกจากหม้อเงินฉะนั้น ในภายใต้ก้าวล่วงแห่งลม น้ำ และแผ่นดิน ก้าวล่วงในเบื้องบน จนถึงภควพรหม คือเวหัพพลาพรหม พรหมผู้เสวยผลอันไพบูลย์หนึ่ง อกนิฏฐาพรหม พรหมผู้ทรงคุณอันวิเศษไม่เป็นรองกันหนึ่ง เนวสัญญานาสัญญายตนะพรหม พรหมผู้เกิดแต่ฌานอันสงบประณีตหนึ่ง จักแผ่ซ่านไปในโลกธาตุ อันไม่มีที่สิ้นสุด ชั่วนิรันดร์ จนถึงความอันตรธานไปแห่งพระศาสนาแล